สวัสดีครับวิดีโอนี้จะทดสอบตัวอย่างโปรแกรมการควบคุม DC Motor โดยใช้ ชุดโมดูล MDR สิบ อาร์ เอฟ นะครับตัวนี้ทำหน้าที่ในการ ปรับ speed ความเร็วมอเตอร์โดยใช้ MOSFET เราส่งสัญญาณเป็น Pulse พี ดับเบิลยู เอ็ม เข้าไปควบคุมที่นี่ ในขณะที่รีเลย์ชุดนี้จะทำหน้าที่ในการกลับทิศทางการหมุนนะครับ เราจะใช้บอร์ดพื้นฐาน เอ็ม แซด ห้าสิบเอ็ด ชุดนี้นะครับเขียนเป็นซอฟต์แวร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมาเพื่อใช้ในการควบคุมเรามาดูตัวอย่าง ในที่เราก็จะ ให้มันหมุนในทิศทาง forward นะครับหรือตามเข็มนาฬิกาด้วย speed หนึ่งที่เร็ว เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับสวิตช์ตรงนี้เราก็จะหมุนกลับทางนะครับใน speed ที่ช้าลง เราจะเห็นได้ว่า เราก็สามารถที่จะปรับ adjust ตัว speed ตรงนี้ในตัวโปรแกรมเพื่อให้มันหมุนช้าหมุนเร็วได้ตามความต้องการของเราในทิศทางที่กำหนดได้นะครับหมุนเร็วนะครับ แล้วก็หมุนช้าหน่อย นี่ก็จะเป็นตัวอย่างโปรแกรมการทดสอบนะครับ